มันกองมันอยู่เนาะเขา
ถือว่าเฮือนใหญ่ก็มื้ออื่นนี่แข่งได้ที่เนาะพ่อเนาะ
อืมเราแล้วใหม่ เพียงมากแล้ว
ห้องหนึ่งนี่เพิ่นใช้เวลาบ่ฮอดสิบนาทีซ้ำพี่น้องเอ้ย โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีพี่น้องสุขุสุคนได้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกับ บ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศค่อยค่ำ อ่ายามแลงเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกับบ่าวพามีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ใส่เสื้อขาวแบบ ใสสะอาดแฮงเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่แม่นเป็นเจ้าของที่ได้พี่น้องเอ้ยเสื้อเจ้าของที่เอาให้เนาะแต่ว่า บ่าวพามีใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพบพ้อกันช่วงค่อยค่ำยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ มาอัปเดตเฮือนซานมีตู้คำอีกเด้อเนาะให้แม่ป้าพ่อลุง แม่พ่อเอื้อยอ้ายแม่บิ่งพ่อเพชรเบิ่งพี่น้องเอ้ยโดย ค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้แม่เฒ่ากับน้องตูนเนาะพี่น้องเนาะอยู่เฮือนขวดทาน ขวดถ่านโกยถ่านพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกมาที่ใหม่ มีแต่บ่าวพามีออกมาเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนซานพ่อกับแม่บ่าวพามี ได้เทอัน เสาไว้คือสิแน่นนั่นแหละพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะ ที่ใหม่ก็ยังบ่ได้ย่างเลาะเบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็ได้ เอาถือว่าให้ว่างๆเวียกทางเฮือนตู้คำก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังซี่ อ่าไปทางหญ้าเสียหญ้าไว้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้งามพี่น้องเอ้ยสองหลังใกล้กันเลยเนาะโดย ก่อนอื่นหมดบ่าวพามีก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ พ่อกับแม่หลายๆเด้อเนาะทางแม่บิ่งพ่อเพชรอยู่รัฐ มินนิโซตาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณ ไปทางแม่รัดนำเด้อเนาะทางแม่เรื่องพร้อมขอบบุญขอบคุณทาง อ่าแม่บุญทวีนำเด้อที่เพิ่นให้กำลังใจบ่าวพามีพี่น้องเอ้ยโทรมาลิ้น นำตลอดเนาะทางแม่เรื่องก็ได้พี่น้องเอ้ย คือพี่น้องฮู้เนาะพี่น้องเนาะของแม่ตู้คำพี่น้องเอ้ย น้องตูนอาการเพิ่นตอนนี้ก็ดีขึ้นหลายหลายพี่น้องเอ้ย แต่คือพี่น้องฮู้แหละน้องเป็นคนที่ว่า ถ้าว่าคนหลายพี่น้องเอ้ยคือมาที่ใหม่คนหลาย มีน้องธงแน่เอ้ยหล่าแน่น้องสาแน่หลายคู่หลายคน บางเทื่อเว้าดังเลาก็ย้านพี่น้องเอ้ย น้องตุ่นเลาเป็นโรคที่ว่าย้านเนาะ แต่เขาก็บ่ได้ฮ้ายเลาดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอ่าน้องเพิ่นเป็นคนจั่งซี้บ่ให้ถือสาน้องพี่น้องเอ้ยเนาะ บางเทื่อคือเอื้อหล้าเลาเว้าดังแบบตามภาษาเลาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้น้องตูนก็สิว่าเอื้อหล้าฮ้ายพี่น้องเอ้ย บางเทื่อเลาก็เครียดเนาะ แต่ถ้าคือบ่าวพามีหั้น เฮาก็สิอ้อยเอาเลาก็ได้พี่น้องเอ้ย น้องตูนเลาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปกติ แต่ถ้าว่าบ่ให้มีแนวอ่ามากระทบกระเทือนจิตใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิยิ้มแป้นๆเบิดมื้อแหละพี่น้องเอ้ย แต่ทางเอื้อยแอนนาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอ่าเอื้อยแอนนาและก็น้องตูนเพิ่นก็จะเป็นคล้ายคือกันพี่น้องเอ้ย แต่ถามว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยบ่ก็ซอยเนาะพี่น้องเนาะ คือเอื้อยแอนนาก็หาแนวอยู่แนวกินหาหน่อไม้หลักๆก็พี่น้องเอ้ยเอามาให้พ่อสร้าง ถ้าว่าเว้าอ้อยเอายั่วเอาก็เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปกตินี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าเพิ่นอยู่เรือนเนาะเพิ่นก็ซอยแม่ตู้เฮ็ดทานพี่น้องเอ้ย จั่งใดบ่าวพามีก็ดีใจหลายหลายเนาะที่ว่าพ่อแม่ได้อ่าสดซอยครอบครัวแม่ตู้คำพี่น้องเอ้ย เสาหลักของครอบครัวอายุแปดสิบสองปีแล้วเราก็ได้ ได้เป็นที่พึ่งพาให้ลูกเนาะ คือพี่คือน้องเห็นพี่น้องเอ้ย โดยส่วนว่ารถเนาะแม่บิ่งซื้อให้เราก็รู้จักหำหิหำให้พี่น้องเอ้ย บ่ไปกะเลกะลังเด้บ่ไปทั่วทีปนอกจากออกมาที่ใหม่ ถ้าว่าน้ำมันเบิดบ่าวพามีก็ซื้อให้พี่น้องเอ้ย ก็ดีเนาะที่ว่าน้องเพิ่นอ่าบ่ไปทั่วทีปพี่น้องเอ้ยบ่ติดหมู่ ถ้าว่าเมื่อก็คืออยู่กับแม่สองคนอยู่เรือนเฮ็ดทานเนาะ โดยเอามื้อนี้ก็เทคานอ่าเทเทพื้นเรือนแม่ตู้คำพี่น้องเอ้ย เฮาก็เข้าไปเบิ่งนำกันเนาะบรรยากาศช่วงค่อยค่ำยามแลงเด้อพี่น้อง คนหลายคู่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะออกมาอยู่ที่ใหม่เบิดเลย ปลูกกล้วยอ้อยซอยปีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใกล้ไฟสิเข้ามาแล้วเนาะ นี่แหละ หากก็ฮอดใกล้ๆดินแม่บิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นหาก็ยับเข้ามาพี่ นี่ก็ที่ทางของแม่บ่าวพามีเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ที่ของบ่าวพามี อันนี้ขั้นขั้นสวนตัวนี้เด้พี่น้องของบ่าวพามีนี่หัวนั่นเลยแม่นเลยเนาะฮะก็บ่ไกลกันพี่น้องเอ้ยแนมก็เห็นจากที่ของแม่บ่าวพามีเนาะ อันนี้ก็คนใกล้เฮือนบ่าวพามีแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อที่ซื้อทางยับออกมาอยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงกันแล้วพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายผู้นี้เนี่ยเด้อเนาะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่าให้น้องชายผู้นี้แน่เนาะ ขอฝากเป็นกำลังจิตกำลังใจให้บ่าวพามีก็ที่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าบ่ได้ไปทางใดก็มาเวียกงานเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังมีเวียกมีงานเฮาอยู่เนาะขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะที่ว่าให้เบิ่งคลิปบ่าวพามีพี่น้องเอ้ย เก็บไปทีละเล็กทีละน้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเทแล้วแล้วเนาะคือสิแห้งแล้วแหละพี่น้องเอ้ย โอ้เรียบร้อยเนาะจบงามหลาย หลังใหญ่งามพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ใครแต่ว่าผู้สร้างเพิ่น แล้วหลังคาแล้วเนาะ นี่สิเข้าไปเบิ่งผู้สร้างก่อนเพิ่นเท อืม ปรับสถานที่ปรับที่ดิน มีเทแล้วบัดนี้เตรียมเทแล้ว
เอาขึ้นมาครับ
อืมเอาห้องนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
ฮะ
เอาห้องนี้ก่อนเลยเนาะ
อ๋อ คือบอกอะไร
โดย ลาตีเมื่อแล้วบ่ลาตีฮะ
เมื่อแล้ว
โอ้
ว้าวมันเอาแต่ปูทุกทดมาให้บ่ ทุกสองหล่อเด้อฝานมันลงมันก่อนไง
หินก้อนใหญ่โพดติ
ฝานกูมาแล้ว อ้าวสิ ตากระทุนปูทุกทดผมมา แต่งหามัน
หินก้อนใหญ่เนาะพ่อเนาะ
แม่นฟารู้
โดย เพิ่นเทหนาเติบเนาะเพื่อติดกะโหลกกะโหลอีก
แม่น
พ่นแห้งบ่พออยู่พี่ฮะ
มันให้ตัว
เป็นแต่แห้งเติบ
ทุกพอสมควร
รอบแรงเนาะบ่าววันทอง ลุยคือเก่า เสาแหล่ไปใช้คือบ่เห็นเบิดมื้อมื้อนี้
เขามาแล้วพากันออก
ค่ะ เข้ามาแล้วบ่เออ
พากันออกไปลงคลิปอยู่
เพิ่นสิลงได้เนาะคลิปก็สัญญาณก็บ่มีพี่น้องเอ้ยช้าแรง เข้าไปหาแม่ตู้คำว่าหยอกเลาว่าแม่ตู้เอ้ยเจ้าบ่เข้าไปเจ้าบ่ได้กินแนวแซ่บว่ามื้อนี้ <laughs>
ก็จะได้ยิ้มกันนะ ออกมาก็ว่าโอ้ยแก้วบ่มียำกิน
แม่นแหล้วเนาะ
แต่ว่า อยู่นอกฝนตกแห้งบ่
แรง
นี่ก็พอไปปลายเลย ฝนก็ได้
บางเทื่อตกอยู่พี่ทางพุ่นบ่ตกก็มีเนาะ
อืม
แล้วลบมาฟังเหตุผล
เดี๋ยวเอาตัวไม้มาเด้อเนาะ
เอาปูนมี บ่มีหินมาใส่
หินก้อนใหญ่มันก็สิปาดยากแหน่
ใส่หินใส่หินบ่ได้ใส่ ใส่พ่นพ่น
อ๋อมัน มันแปะกับหินเนาะ
ตัดตัว
เก่าบ่
ปูนบ่มีหิน
ไป
บ่มีจกเนาะวันทองเนาะ จกเฮาไปไส บ่คักบ่อืม
เหลือ
อืมบ่ทันอิ่มน้ำคัก
มันก็อืดจักหน่อย
อิ่มน้ำจักหน่อย คืออิ่มน้ำคัก
ตักขึ้นไปได้ สิเชื่อหรือว่าเปียก
พ่อสร้างเป็นคนปาดหน้าปูนทางใน
หินเนาะ หินก็ก่อนเสียก่อนว่า
ตัวเอามาใหม่นี่อยากน้อยเนาะพ่อเนาะเอามารอบก่อนนี่ใหญ่แฮงอะลิ
ไงพวกหินนี่อะไร
แม่น
ก่อนทำพี่แข่ง
<laughs>
โอ้
แบบหินเขาแต่ปีกายนี่อะนะพ่อ ส่วนหลายเขาสิดูดขึ้นมายามแล้ง เขากองไว้เด้
อืม
ตาแบบ
เดี๋ยวพอเชื่อมเด้อเพียง
มันก้อนน้อยนี่คักอยู่เนาะพ่อเนาะ
อืมสบายบ้าบ้า
มันปาดสบาย
ก่อนนี้ดูไป เก็บของน้ำ
ดินทรายก็สบายแบบหนึ่งเฮาย่างมันก็บ่เปื้อนเนาะ
อืม ต่อเรือ แทงกัน เอามุมมันก็อะไรเพียง
ด้านที่คือยำหุ้งแล้วเลย โอ้ยได้แล้วซ้ำ
ชุ่มชื่นพอหันอมน้ำมัน
อ่ะ จัดให้
แผนกน้ำติ
แล้ว
เดี๋ยวน้ำมาใส่พี่
แก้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  ยึดกระทำแกงก็ โอ้ย
ว่า
ไม่ใช่
ฮะที่จะถอดใส่กล่องเรา ตามให้กล้องเข้าไปไม่ติด จัดให้จ้ะ
บ่หึงเนาะพ่อเนาะห้องส่ำนี้
มันก็ลงเลยปั๊บไม่อีกมันบูงาน
เออ
พูดก่อนมึงไง
แต่ละน้องมันบอกให้คืน
เนาะ
ตัวนี้เขาบ่ใส่แต่ละตัวนี้มัน บ้า
มันก็หลุดหมวยเนาะมันเนาะ
ส่วนไหนตัวนั้น
แม่นแหละ
หลุดหมวยโอ้ยมันละเอียดมัน
มันสิไปเด้อ
ได้เขาบุรีแห่เขาบุรีนะ มีคนเยอะคนน้อยเขาเลือกเขาของเขา
มันสิไปเด้อ
เอาละเอียด ทำไมอ่ะ พอแล้ววะ พอให้เขาอะไรพอเลย ก็ถึงมา ไป โอ้ยหลายมันสิใส่เงินหลายเนาะ
เออก็หลายแนวจ่ายอยู่ดอก
อืม
บ่เห็นมาเบิดมื้อแม่นบ่
หมอ
อ้อหนาคักอีหลีเนาะพ่อเนาะ
อืม
เทนี่
หาเส้นยังไงก็พาขึ้นมา
เทกะโลนำแม่นบ่
อืม ยัง
ฟ้าลุงต้องเรียบร้อย เมื่อเพื่อนเลย เออมันเลยตอนห้องใส่หรอ
เพื่อนเฮาน่ะบ่ได้ส่ำนี้ส่ำใดพ่อเอ้ย
เนี่ย
เทน่ะ
เป็นยังไง
แม่น จักบ่ฮู้จักเส้นและปวกจนขึ้น
มาเส้น
เอานี่ก่อนเอา
มีหดปวกแล้วในเฮือนนะพี่น้องเอ้ยข้างบนนอนน่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายให้เบิ่ง
ระวังเด้อ มันมีไม้มีหยังมันเหี่ย หัวมันจะขึ้นมาหา
ในของเป็นตู้ค้ำนี่นายหลีนี่เพื่อกะโหลกกะโลอีก
บอกเลย
แต่ตัวนี้หินน้อยนี่สบายเนาะพ่อเนาะ
อืมไปเรื่อยหมดแล้ว
โดย
จะเบิ่งพูน
<laughs> เข้าใจเนาะเก่งเสียมาก็จนตาย
อย่าอย่าไปเลือกเกาะมันเลย ไปข้างบนมันเกาะมันอยู่นู้นข้าง เออ ข้างนู้นไป ข้างเลยไปไปไปก่อน มันหาก็ไม่มีมาดู
ถือว่าเฮือนใหญ่กับมื้ออื่นนี่แข่งได้ที่เนาะพ่อเนาะ
อืมไม่เอาไม่ได้ใหม่ แพงมากเขาแพง
สั่งไม้บ่
บ่ไม่ตัวก็ที่ขับมันหาหรอ
โอ้
มันแปลน เอาหน้าเขาเนี่ย
เอาละ
หมดแล้ว
อีกประมาณสามล้อสี่ล้อ
เออประมาณนั้น
พอดีเพิ่นสิแล้วสองห้องอะนะพ่อเนาะ
เขาก็ลูกเลยก็พาลูกเออ นุ่มเลยนะนุ่มแข็ง
อ่ะก็สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยยังเหลืออีกล้อหนึ่งห้องหนึ่งนี่เพิ่นใช้เวลาบ่ฮอดสิบนาทีซ้ำพี่น้องเอ้ยคันปูนได้ที่นี่ก็บ่ได้ยากเลยเนาะพ่อเนาะ
เออมันสิมันหินในร้านก่อน
เออเอาพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปมื้อนี้พี่น้องเอ้ยช่วงอ่าบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเด้อพี่น้องเอ้ยที่เฮือนซานตุกคำเนาะพอสร้างคำมีแต่คำอยู่กับคำพี่น้องเอ้ยสร้างคำสร้างเปลี่ยนสร้างทองวันเนาะไม่อันเทพื้นแล้วพี่น้องเอ้ยเทพื้นเฮือนแล้วเทห้องหาก็ได้ห้องหนึ่งพี่น้องเอ้ยเอาจังไดคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณอ่าแม่กับพ่อเนาะอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละที่ได้อัปเดตอ่าเบิ่งช่องน้องลาตี้แน่พี่น้องเอ้ยช่องบ่าวพามีนำเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดได้อยู่แนวกินให้สร้างพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็ซื้อหันซื้อนี่มาให้พ่อสร้างเนาะอันใดที่ว่าขาดเหลือพี่น้องเอ้ยไปซะสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อคลิปหน้าสบายดี